ขอบคุณค่ะ
น่าเอ็นดูยิ่งคนอายุน้อย
เนี่ยนายดินดูเนี่ย
ค่ะ เนี่ยเกิดใหม่ที่เขียนมา
ที่โรงพยาบาลโรงไอโรงพยาบาลสัตว์เนี่ย หมดไปเกือบสามหมื่น
อืม
อ่า
ทีนี้ทีนี้รักษาหมดคอร์สเขาแล้วเนาะทีนี้ก็เอากลับมาที่วัดให้พนักงานที่วัดเนี่ยเอาไปไปทำแผลไปล้างแผลประมาณเจ็ดวัน
อืม อืม
ทีนี้ล้างได้สองวัน ไม่รู้ว่านักท่องเที่ยวหรือว่าใครไม่รู้เอาอาหารไปให้ทีนี้มันก็หลุดออกจากกรงมาอีกทีนี้ก็จับไม่ได้อีกเลยตั้งแต่นั้นมาก็จับไม่ได้แต่มันก็ขึ้นมากินอาหารมาให้อาหารทุกวัน
อ๋อ แสดงว่าแผลมันดีขึ้นแล้วเหรอคะ
ยังไม่ดีเลยค่ะ
ไม่ดีหรอกแต่ว่ามันเนื้อมันตรงที่เป็นขนน่ะมันหายไป
ไม่ดี
ขนตรงที่มัน
รักษานะคะก็ดูแลก็ก็พนักงานเนี่ยก็เอาซื้อยามาใส่มาอะไรให้
อืม
สารพัดใครว่าไหนดี
แต่ตอนนี้ก็คือจับไม่ได้แล้ว
แล้วค่ะไม่รู้ว่าตะเลิดหนีไปไหนมีคนมาจับมันก็เลยกลัวเลยตะเลิดหนีไปละ
อืม
ไม่รู้ไปไหนค่ะก็สงสารไม่รู้มันจะอดอาหารที่ไหนมั่ง ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนก็เคยให้ข้าวทุกวันทุกวันนะคะ มีคนเอามาปล่อย
เอามาปล่อยทางวัดไม่มีเลี้ยง
มาปล่อยหมดเลยทุกตัวมาปล่อยเนี่ยเอามาปล่อยให้อีกสามตัว
มาเมื่อไหร่คะ
มาอีกมาได้สามวันแล้วเนาะ
เขาเอามาปล่อยยังไงอะคะแม่
เอามาใส่กรงไว้ให้เลย อ่าอยากให้ อ่าขอความกรุณานะคะคนที่เอาแมวมาปล่อยที่วัดน่ะ ไม่อยากจะให้เอามาปล่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นภาระทางวัดนะคะ ทางวัดไม่ได้เลี้ยงเองนะคะมีคนเอามาปล่อยวัดค่ะ